สิ่งประดิษฐ์และนักประดิษฐ์หลายๆท่านในช่วงยุคสมัยประวัติศาสตร์นั้นล้วนและมีความสำคัญต่อการที่เราจะทำการศึกษาเพื่อพัฒนาในเทคโนโลยีใหม่ๆณปัจจุบันนี้ และแน่นอนครับด้วยผลงานทางศิลปะและผลงานต่างๆ ที่มีความสำคัญต่ออารยธรรมของโลกนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ อ่าในส่วนของข้อแรกนะครับอ่าเจ้าหนึ่งจะพูดจอจานเลโอนาร์โด ดาวินชีนะฮะได้รับยกว่าเป็นมหาศิลปินของพระมหาลิซาและอาหารค่ำมื้อสุดท้าย The Last Supper นะครับผมถัดมาข้อสองจะพูดกอไก่ซึ่งมิเกลอันเจโลบูโอนาโรตีนะครับศิลปินที่โด่งดังในเรื่องของประติมากรรมลาปิเอต้านะฮะที่จิตรกรรมบนฝาผนังโบสถ์ในมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์นะครับข้อสามซอโซอ่าราฟาเอลซันซิโอนะครับจิตรกรที่มีชื่อเสียงซอโซนั่นก็คือภาพพระเนตรพระบุตรนะครับและจอห์นบัพติสนะสำคัญมากสี่ขอไข่อ่าโจวันนี่นะครับบอกาโซโจวันนี่บอกาโซเนี่ยเขาเคยพูดกับวรรณกรรมเรื่องอ่าเดคาเมรอนนะครับเรื่องเศรษฐีสังคมห้าชอชิงอ่านิโคลอมาคีนะครับอาเวลลี่ชอชิงนั่นก็คือวรรณกรรมเรื่องเจ้าคู่พระนครนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอบอกเลยครับว่านี่สำคัญมากวรรณกรรมเรื่องเจ้าผู้ครองนครหรือว่า The Prince เนี่ยมีความสำคัญต่อการที่เราจะทำการศึกษาในเรื่องของบริษัทต่างๆได้อ่าถัดมานะครับถัดมาคือในส่วนของข้อหกนะครับจะพูดกับขอไข่อ่าข้อหกจะพูดขอไข่คือเซอร์โทมัสมอร์นะครับขอไข่นั่นก็เป็นวรรณกรรมเรื่องเดคาเมรอนนะครับเรื่องเศรษฐีสังคมอ่าสำคัญมากเรานี่ไม่ใช่หรอกครับขอควายนะครับขอควายขอควายคือวรรณกรรมเรื่องยูโทเปียนะอ่าที่เหลือเราก็ก็เป็นเรื่องที่เราควรทำเข้าใจในเรื่องของบริษัทต่างๆอย่างดีครับ